สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะเลิกงานแล้วค่ะไทยรัฐจะมาผ่าแตงโมให้แฟนกับ เพื่อนของแฟนไทยรัฐอะค่ะเขาจะมาเปลี่ยนล้อรถให้นะคะ ก็เป็นเพื่อนแฟนแต่ว่าเขารุ่นพี่ค่ะส่วนมากก็จะรุ่นพี่บ้างรุ่นน้องบ้างหลายวันแล้วไม่มีเวลาทำแต่งานค่ะ บ่มีเวลาเขาปอกแตงโมเขากลับมาก็ค่ำ มันจะสมกินอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็โอ้ยเขียงมันผสมดุลกันตัวนี้ค่ะ เสีย อันนี้แท้หั่นผัก แต่เอาเรื่องเก่าของแฟนดีกว่า ไม่เอาอันนี้หรอกมันมันเล็กเกินค่ะ ผู้บ่าวมาเปลี่ยนล้อรถให้ค่ะกำลังจะบอกว่าโอ้ยคุยเรื่อง เพราะว่าแฟนธนทำไม่ได้เขาก็ให้เพื่อนมาทำให้ก็หลงกันอย่างเงี้ยค่ะบางทีเพื่อนเขาก็ไม่เอาแล้วก็ทำอะไรเลี้ยงกัน <laughs> ผู้บ่าว มาสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
จะไปเปลี่ยนล้อรถค่ะ ผู้บ่าวธนัทเองนะคะ วัยรุ่นประจำบ้านมีสองคนกันเนาะแล้วก็จะมาว้าว ดูค่ะแตงโม
Mm? Vadå?
Veldig fin.
Hæ? Så fint? Mm.
ว่ามันน่าจะ แดงอยู่ด้วยค่ะ ได้อยู่เนาะ โอ้ย ซื้อมาตั้งแต่วันนู้นกลัวไม่ได้มีเวลา แล้วก็วางมันไว้ก่อน วางเขียงผิดตัวนี้ เนี่ย แล้วก็บุมีแล้วเพิ่งเลิกงานมาค่ะก็เหนื่อยๆอยู่นะคะแต่ว่ามีเพื่อนแฟนมาเปลี่ยนล้อรถให้ก็ดีใจเพราะว่ามันจะต้องเปลี่ยนเป็นหน้าร้อนนะคะ ล้อรถ แล้วก็เปลี่ยนไม่เป็นนะคะ ต้องให้คนมาช่วยเปลี่ยน ขับเป็นอยู่ค่ะแต่เปลี่ยนรถไม่เป็น ถ้าหันมันก็คงเป็นอยู่ค่ะแต่ไม่เอาหนัก ร้อนหนึ่งยกไม่ขึ้นอยู่ให้แฟนเขาจัดการเอาแต่แฟนแล้วก็ทำไม่ได้โอ๊ย มันบ่เป็นตะหวานได้เนาะมันแดงซื้อเลยใช่ปะ ก็บ่เป็นตะหวานซิมลงก่อนได้บ่คะเดี๋ยวซิมให้เบิ่ง บ่ค่อยหวานมันไหนไม่ได้ มันบ่ค่อยแดงเห็นบ่ มันทำท่าจะอ่อนเขาอันบ่มมันบ่นี่ค่ะเนาะคือว่า เขาบ่มมันบ่ เขาเรียกอะไรซุปเปอร์อยู่ค่ะ ที่เขาผ่านอะดูท่าทางมันจะหวานกว่านี้นี่ แต่มันก็โอเคไว้เอาไปแช่ตู้เย็นเนาะ ให้เขาจับกินเอาใช่ไหมคะ หรือว่าเราจะหั่นให้เขาก็ได้แล้วให้ส้มเอา อันนี้ก็ให้ลูกก็ได้ ต้องดูว่าเขากินแบบไหน อันนี้ไม่ค่อยดีไม่เอา ต้องใส่ตู้เย็นนะมันฟงจาก <laughs> แต่แซ่บเลยนั่นลงมาโชว์ผ่าแตงโม ถ้าจะทำอะไรเขากินเนี่ย เขามาช่วย หลังเลิกงานด้วยนะ แต่รุ่นนี้เขาไม่เขาไม่ได้ทำงานเขาก็เกษียณ <laughs> แต่เขาก็ชอบมาตอนหลังเลิกงานเนาะ มามาตอนหลังเลิกงานเพราะว่าไทยรัฐได้ทำอะไรให้กินคิดว่านะคิดตัวเอง ที่กินตอนกลางวันที่ไทยรัฐไปทำงานก็ไม่มากันน่ะเออ <laughs> ต้องมาผ่าแตงโมโซสด้วยค่ะมาได้ไง ผ่าแบบนู้นแล้วก็ผ่าแบบนี้ตอนนี้มาซ่อมตรงนี้ดีไหมคะ ถ้าเป็นสองชั้นจะได้เห็นจะผ่าสองแบบให้กินง่ายๆแล้วกินยากๆอันที่กินง่ายๆก็คือเอา เอาซ่อนส้อมอะจิกใส่ปากอะสิค่ะ เห็นบริการเต็มที่ผู้บ่าวเนาะ แล้วกับเมื่อยเมื่อยบ่เป็นบ่เมื่อยเลยค่ะเมื่อยอยู่ค่ะ แต่ก็มาถึงบ้านถ้าอาบน้ำแล้วมันก็ ก็ดีขึ้นนะคะ ตานี่จะโรยละค่ะแมันบอกเหตุงานเนาะ <laughs> บางทีก็จะว่าโอ๊ยทำไมต้องไปทำงานตั้ง เยอะจังต้องทำขนาดนี้ก็ได้มั้งผัวบอกว่า เขาจ้างมาแล้วก็ปฏิเสธบ่เป็นนะคะแบบสนิทรู้จักกันก็โอเคโอเคโอเคอย่างเงี้ย ไปเรื่อย ก็ทำให้คนที่เราชอบเท่านั้นนะคะ เลือกค่ะเลือกทำค่ะเลือกไม่ใช่เอาหมดทุกคนนะ เลือกบุคคลทำ บางคนก็ปฏิเสธอยู่ แตงโมลูกโตๆใบใหญ่ๆสวยเนาะเนี่ยมันเป็นตาแซ่บนะวะค่ะ ตรงกลางนี่มันให้เป็นตาแซ่บเนาะ ให้เราเลือกกินตรงกลาง <laughs> โมเมนต์นะคะเราเล่นเอารวมๆกันค่ะ ต้องให้แขกผู้มีเกียรติเข้ามาเปลี่ยนล้อรถให้กินดีๆหน่อย วันนี้เป็นจะหวานค่ะ เอาสิละค่ะผ้าง่ายๆเนาะ แล้วก็ผ่าแบ่งไปลูกด้วยนี่ อืม ต้องเอาผู้ใดได้ตรงกลางใช่ไหมคะ มันจะยาวไปหรือเปล่าแค่ผ่าแตงโมเนี่ยเนาะ อันนี้ของลูกที่ทำให้ลูก เห็นไหมคะ แล้วกลัวมันยาวค่ะ อยากมาพรุ่งนี้ค่ะหลังเลิกงานก็ว่ากันไปเพราะว่าอันนี้ผู้บ่าวกินไม่หมดหรอกแล้วก็พ่อจะแล้วจะอยากทำอย่างอื่นให้เขาด้วยนะคะกลัวมันจะยาวไปพูดมากใช่ไหม กลัวมันจะยาวไปโพดแค่มาปอกแตงโมมาเว่าหลายแท้คนจะวานเป็นบ่ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นจะมามากดติดตาม กดติดตามไทยรัฐเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวที่เฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งซื่อๆหรอกค่ะบ่มีหยังหรอก ไม่ได้มีกับข้าวพิเศษอะไรนะคะ กับข้าวที่รัฐกินละค่ะ กับข้าวที่กินไม่เป็นก็ทำไม่ได้ ถ้ากับข้าวที่อยากอยากจะกินก็จะหัดทำให้ดูค่ะ แต่บางอย่างเราต้องกินด้วยนะ เราถึงจะทำใช่ไหมเราต้องหัดทำในสิ่งที่เรากินนั่นแหละค่ะพูดง่ายๆอันนี้จะให้ลูกค่ะ แบ่งให้เขาผู้บ่าวเขาก็จะอีกคนหนึ่งวัยรุ่นเขาก็จะอยู่กินในห้องเขา แล้วก็แบ่งไปให้ลูก ลูกสายหล่าหมุนโปะ <laughs> ลูกสายหล่าหมุนโปะก็เอิ้นสละเนาะลูกสายหล่าหมุนโปะมันบอกลูกสาวหล่าลูกสายหล่าหมุนโปะแม่นบ่ค่ะเว้าถึกบ่ฮะเว้าเล่นเด้อค่ะ บ้านเขาเพิ่นเว้าซะนี่หลีเลยแม่นบ่ฮะโอเคค่ะเสร็จแล้ว อันนี้ให้ลูกไปสั้นสวัสดีนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ ช่วยกดติดตามไทยรัฐด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย